วันนี้พี่ฟ้าก็หาเพื่อนมาให้สแน็คคนหนึ่ง คนอาจจะมองในมุมมองของการจิ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ฟ้าบอกเลยนะว่า พัชชาเพื่อนพี่ฟ้าเนี่ย เราจะไม่พูดว่าเป็นคู่จริงหรือคู่อะไรก็ตามแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถ แทนโนตได้ แทนโนตได้จริงๆเพราะบางทีพี่ฟ้าเองก็ไม่ว่างบางทีทำงานทำนู่นนี่นั่นบางทีบอกว่าพัชชาฝากดูน้องด้วยนะมึงบางทีกูอาจจะติดงานอาจจะนู่นนี่นั่นพัชชาบอกว่าได้เลยมึงได้ ถ้าน้องไม่รำคาญกูได้เลย จริงๆมันเป็นแบบนี้จริงๆก็เลยอาจจะฝากบอกกับทุกคนว่าวันนี้เป็นวัน สมมุติวันเกิดน้องสแน็ค ถ้าวันนี้น็อตได้ดูอยู่พี่อยากจะบอกว่าน็อตพี่ น็อต น็อตพี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่อาจจะไม่ได้ทำให้สแน็ค <laughs> อย่าขำสิ แต่พี่ฟ้าจะเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ไม่ว่าพี่ฟ้าจะเติบโตไปในทิศทางไหนพี่ฟ้าจะไม่ทิ้งสแน็คแน่นอน พัชชาเป็นเพื่อนสนิทพี่ฟ้ามาตั้งแต่5 ปี 6 ปีก่อนที่แล้วแต่ว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้โชว์กันในโซเชียลเพราะว่า <laughs> อาจจะโซเชียลอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า วันนี้ได้แต่บอกพัชชาว่ามึงจริงๆพี่ฟ้าบอกตลอดเลยว่ามึงกูฝากดูน้องด้วย ไม่ว่าวันหนึ่งจะเป็นอะไรก็ตามจะเป็นเพื่อนจะเป็น สถานะอะไรก็แล้วแต่ฝากดูน้องด้วยก็แล้วกันพัชชาบอกว่ามึงไม่ว่าจะอนาคตอะไรอะไรวะจะอนาคต จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ว่าวันนี้จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด